สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เมื่อวานนี้ครับ เป็นที่คาดหมายไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปเรียบร้อยว่า การเป็นสมาชิกภาพสสการเป็นรัฐมนตรีของคุณธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นต่อไปได้ครับ เพราะว่าเรื่องมันเกิดที่ประเทศออสเตรเลีย ไม่เกี่ยวกับประเทศไทย ถ้าสรุปความเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ อำนาจอธิปไตยของแต่ละประเทศจะมาข้ามจะมาก้าวก่ายข้ามกันไม่ได้ ลักษณะเป็นอย่างนั้น ท่านผู้ชมครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผมพยายามตั้งใจฟังแบบนักวิชาการนะครับ ท่านเขาร้องเรื่องคุณสมบัติว่าคนที่เคยต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ เป็นคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสม จะสมัครเป็นสสหรือจะเป็นรัฐมนตรี คุณสมบัติครับ คนที่ถูกจำคุกเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะเรื่องเฮโรอีนเนี่ยมันร้ายแรงมาก ไม่ควรมาเป็นสสไม่ควรเป็นรัฐมนตรี และไม่ควรเป็นศาลรัฐธรรมนูญด้วย คุณสมบัติเขากำหนดอย่างนั้น แต่ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยอีกเรื่องหนึ่ง เป็นการวินิจฉัยที่คิดว่า <laughs> ไม่รู้จะใช้คำอะไรครับ หมดศรัทธากับศาลรัฐธรรมนูญ สามารถวิจารณ์ได้นะครับศาลรัฐธรรมนูญคือศาลการเมือง วินิจฉัยเรื่องรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องโละตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ออกไปทั้งหมด แล้วตั้งกติการ่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้มีที่มาหากจะพึงมีศาลรัฐธรรมนูญต่อไป ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตรวจสอบได้จะต้องถ่วงดุลกัน ไม่ใช่มาจากการสรรหาของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรืออำนาจการสืบทอดอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น การวินิจฉัยลักษณะอย่างนี้ครับ มันหลายครั้งแล้วนะผมว่านะ ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญในอดีตวินิจฉัยคำว่าและกับหรือเหมือนกันเนี่ยครับ และกับหรือไปยื่นที่อัยการก็ได้ มายื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ และกับหรือมันไม่เหมือนกัน แต่ศาลรัฐธรรมนูญประเทศไทยวินิจฉัยให้เหมือนกัน ผมจึงไม่แปลกใจครับ ที่วินิจฉัยเรื่องคุณธรรมนัสเนี่ยนะผมคิดว่าก็เป็นต่อไปในฐานะที่ผมเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก่อน ผมคิดว่าได้เวลาของคุณธรรมนัสนะลาออกซะคนเดียวนะครับลาออกไปซะ <laughs> เพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคืนสู่สภาพเดิมครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปมากกว่านี้ ผมคิดว่าถ้าประชาชนไม่ศรัทธาองค์กรใดองค์กรหนึ่ง มันอยู่ต่อไม่ได้หรอกครับวันนี้ผมจึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายใส่ชุดดำนะครับ ไว้ทุกข์แก่ศาลรัฐธรรมนูญไว้ทุกข์ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้ต้องคดียาเสพติดไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศมันก็เหมือนกันครับส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีมีกฎหมายยาเสพติดพูดถึงการกระทำผิดทั้งในและนอกประเทศเป็นเรื่องความผิดอันเดียวกันนั่นแหละ เว้นแต่ว่าศาลจะไม่ได้อ่านกฎหมายเหล่านี้ไปประกอบในคำวินิจฉัยผมจึงขออนุญาตไว้ทุกข์ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้ความเชื่อมั่นต่อคำวินิจฉัยของท่านก็จะต่ำต้อยต่ำตมต่ำตมลงไปในที่สุดครับจึงขออนุญาตเชิญชวนท่านทั้งหลายไว้ทุกข์ไว้อาลัยแก่ศาลรัฐธรรมนูญแก่คำวินิจฉัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของการเป็นสสและรัฐมนตรีของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าครับ ขอไว้อาลัยครับ ขอบคุณครับ